สวัสดีจ้า พวกเรา แม่ฝนและ น้องเดลจะมาทำอะไรเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่ เราจะมาทำอะไรลูกวางอยู่เนี่ยจะมาทำอะไรครับ โอ้โห น้องเดลบอกว่าจะมารีวิวเซตทำไอติมจริงๆแล้วก็คือเป็นเซตทำสกุชชี่นั่นเองนะคะเป็นเซตทำสกุชชี่ที่มีรูปไอศครีมแล้วก็รูปแยมโรเราไปได้มาจากที่ร้านชวานะคะแล้วก็ทั้งหมด4กล่องนี้เป็นของ Wzcafe หรือว่าเป็น
ของน้องหวาย
ของน้องหวายนั่นเองนะคะหลายคนน่าจะคุ้นเคยรู้จักกันอย่างดีนะน้องหวายเนี่ย
เขาเรียกกันพี่หวาย
เขาเรียกกันพี่หวายก็เดี๋ยวจะแกะแล้วเดี๋ยววันนี้ เราไม่ได้มานั่งทำคนเดียวเพราะแม่ฝนกลัวว่าถ้าทำกับน้องเดลสองคนมันจะเละตุ้มเป๊ะแล้วก็ <laughs> อาจจะไม่มีชิ้นที่สำเร็จเลยเดี๋ยวแม่ฝนจะเลือกอย่างละ1กล่องนะเอามาทำแล้วก็เหลือ2กล่องเนี้ยเดี๋ยวจะไปแจกให้เด็กๆอุ้ยใครอยากได้กันนะเปล่าวันนี้น้องเดลจะทำรูปแยมโรหรือไอศครีมครับ
แกะแล้ว
แน่ใจนะ แยมโรนะไม่เอาไอศครีมนะ โอเคไหม ให้น้องเดลทำรูปไอศครีมส่วนแยมโรเนี่ย แม่ฝนไม่ได้จะเป็นคนทำแต่ว่าเราจะมีคู่แข่ง มาทำให้โดยให้น้องเดลเนี่ยทำเซตไอศครีมแล้วเราก็จะให้คู่แข่งของน้องเดลเนี่ยทำเซตแยมโรส่วนแม่ฝนเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยน้องเดลนะคะขอเชิญคู่แข่งทำสกุชชี่ของน้องเดลด้วยค่ะ
ปริง สวัสดีค่ะพี่ก้าเองจ้า
นุ่นแกะใหญ่เลย
เอ้า
ก็เดี๋ยวให้พี่ก้าอุ้ยเดี๋ยวให้พี่ก้านะคะ แกะ เอาแกะเดี๋ยวให้พี่ก้าเนี่ยทำแข่งกับน้องเดลนะ
เดี๋ยวนั่งตรงนั้นเถอะลูก
ก็คือใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะ
ไม่ใช่ต้องใครทำสวยกว่าสิ
ให้เด็กๆโหวตแล้วกันนะว่าชอบของใครมากกว่า
อ่ะ
แล้ว
ของเดี๋ยวจะเป็นไอศครีม
ถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องหาเกมมาลงโทษในคลิปหน้าเนาะ
ถ้าเดลแพ้ลงโทษเธอ
อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวแกะเร็ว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 
อ่ะเปิดมาก่อน
เดี๋ยวเปิดมาดูก่อนดีกว่ากล่องทำไอศครีมเนี่ยเขาบอกว่า DIY Homemade Squishy มีการรับประกันโดยร้านชวาด้วยนะคะ แม่ฝนไม่เคยทำเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็มีอุ้ย นี่ไอศครีมหอมมากเลยอ่ะอุสโลด้วยแล้วก็มีสีมาให้ทั้งหมด
มีกลิ่นด้วยปะ
สีเป็นสีอ่อนๆเนาะดมหน่อย
สีพาสเทล
อุ้ยเลอะจมูก แล้วเขาก็จะมีเป็นชุดไม้พายแล้วก็โอ้โหมีเกล็ดโรยหน้าไอศครีมให้ด้วยนะคะ
มีอะไรบ้าง
น่าแล้วก็คู่มือวิธีการทำเนี่ยให้ทาสีตรงโคนให้ทั่วแล้วใช้ไม้ไอติมค่อยๆปาด แล้วก็พักให้แห้ง 10-15 นาทีทาตรงส่วนไอติมตามสีที่ต้องการสามารถโรยสายรุ้งและสีเพิ่มเติมเพื่อตกแต่งเพิ่มเติมตามต้องการ พักให้แห้งสนิทดี ติดสร้อยและแท็กกับสกุชชี่เข้าด้วยกันถ้าอยากให้สกุชชี่เนียนสามารถทาหลายๆชั้นห้ามบีบสกุชชี่จนกว่าจะแห้งสนิทเพราะจะมีรอยนิ้วมือติดถ้าเพื่อนๆทำเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปแล้วแฮชแท็กมาให้ดูด้วยนะคะ แฮชแท็ก DIY Squishy by ชวา and Wzcafe
อืม
แฮชแท็กยาวมาก <laughs> มา
มีรูปตัวอย่างปะ
มีรูปตัวอย่างอยู่ข้างหลังกล่องนี่เป็นรูป
ของพี่ก้าก็จะเป็นแยมโร
ของพี่ก้าเป็นยามโลไหนพี่ของพี่ก้ามีอะไรบ้างคะ
ปีสกุชชี่แยมโรค่ะ แล้วก็ นี่สี เหมือนกันสีออกมา แล้วก็มีไม้
ครับลูก
นี่นะคะ เหมือนกันเลยเหมือนกับกล่องเมื่อกี้ มีไม้แล้วก็มีเหมือนท็อปปิ้งโรย
แล้วก็มีแท็กใช่ไหม
ข้างหน้า ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวนั่งบนที่หนูก่อนจะได้ไม่เมื่อยเราต้องทาตรงโคนกันก่อนนะครับอ้าวพร้อมยังคะพี่ก้า
พร้อมแล้วจ้า เริ่มเลย
5 3 2 1เริ่มเดี๋ยวจับตรงนี้ไว้
นี่สวยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ที่แต่คนไม่กล้าว่าที่นี่เหรอ
ไม่กล้ามันขาวอ่ะ เขาไม่กล้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปเสร็จลูกเดี๋ยวไปคนเดียว ลูก
มีอะไร
ดูของเดียวก่อน
สีเหลืองครับ
สองคนก็
ไหน
สองคนกำลังใช้สมาธิ
โอ้ย
มันขาดเหรอ
สกุชชี่ของฉัน ไอศครี
สกุชชี่
ม
ทำไมอ่ะ
หล่น ไหนๆก็หล่นแล้วใช่ไหม ได้มาราดนมให้มันเลย
คอน เออสวยนะพอราดนมอ่ะขอยืมสีนั้นหน่อยดิเดลเดล ก็ขอยืมสีนั้นหน่อยเดลเอ้ยสวยนะ เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เรื่องจริงไม่อิงนิยายว่าเวอร์ไป เย
เสร็จแล้ว
้
ไอศครีมของน้องเดลกับแม่ฝนนะคะเป็นไอศครีมที่มีคอนเซปต์ว่าไอศครีมเมืองร้อนไอศครีมละลาย เยิ้มๆเลย ของพี่ก้านะ
ของพี่ก้าก็เป็นแยมโล <laughs> เมืองร้อนเหมือนกัน <laughs> มันละลายอ่ะมันแบบว่ามันย้อยๆอะค่ะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยแห้งเดี๋ยว
ของใครสวยกว่ามาโหวตกันดีกว่า
เอาไปโชว์
ของเดลเดลหรือของพี่ก้าชอบของใครโหวตให้คนนั้นนะคะแล้วคนโอ้ยเลอะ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 
ระวังมันเลอะ เลอะ
ของเดลเดลไอศครีมของเดลเดลหรือยามโลของพี่ก้า
หมุนหมุนหน่อยฝนหมุนหมุนนอ
ของใครเป็นผู้ชนะนะคะเดี๋ยวจะหาเกมมาลงโทษผู้แพ้ในครั้งต่อไปก็ติดตามกันไว้ดีๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้ามากๆที่มาร่วมแจมกับเรา
ให้เด็กโหวตหรือให้เด็กคอมเมนต์
ให้เด็กโหวต
โหวตที่ตัวไออะนะ
กดตัวไอเลยค่ะว่าโหวตของน้องเดลหรือว่าเอาของพี่ก้า
ตรงนี้ตัวไอตรงนี้ตรงนี้เลย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเก็บกวาดก่อนนะคะดูสิว่ามือแต่ละ
เลอะมา ก
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย